จุดที่ยืนมองตรงไปคือถนนคันคลองข้างโรงเรียนบางกุลาหาดหัวตาลครับ เข้ามาตามสายไฟเลย เพราะว่าเป็นถนนสาธารณะหากแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอบ้านทางด้านซ้ายมือ ที่ดินก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยครับ จะมี ต้นไม้อยู่ แล้วก็ ตรงไป ด้านในนะครับ ตามผังเลย ขนาด 128 ตารางวาราคา 490,000 นะครับ จ่ายสัก 300,000 ก็โอนโฉนดไปให้ได้เลย กับไฟฟ้าประปาพร้อม แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงไปตรงนั้นก็ ประมาณ100 เมตรนะครับ ข้ามถนนไปก็เหยียบน้ำทะเลของหาดหัวตาลเลย วันนี้เลยมานำเสนอการสำหรับที่ดินใกล้หาดหัวตาล เป็นที่ดอน ฝั่งตรงข้ามหาดหัวตาลนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมอยู่ในแหล่งชุมชนเลย นะครับ ก็มานำเสนอกัน สนใจก็ทักทายกันได้ สวัสดีครับ